ครับสวัสดีครับ ชาวเกษตรสวนปาล์มที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เกษตรทุเรียนยางปาล์มนะครับ ผมก็ มาฉีดอยู่แถว อำเภอคลองท่อมนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับ แปลงนี้ก็ทำต่อเนื่องนะครับเป็น2 ปีแล้วนะครับ ถึงเวลาก็ มาฉีดนะครับ <coughs> วันนี้ก็มาฉีด สูตร 13 13 21 นะครับบำรุง ต้นใบแล้วก็ บำรุงลูกนะครับ ตอนนี้ก็กำลังฉีด ปรับสภาพดินนะครับ ปล่อยความเป็นกรดเป็นด่างในดินนะครับ การที่เราใช้สารเคมี เยอะๆลงสู่ดินนะครับ ก็ ทำให้ดินเสื่อมนะครับทำให้ดิน ทึบดินแน่นนะครับ ก็เลย มาฉีดปรับสภาพดินนะครับ เพื่อปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ ที่ ยังตกค้างอยู่ในดินนะครับ แล้วก็ ให้ดินมีอากาศหายใจนะครับฝนที่ตกลงมาน้ำก็ซึมนะครับ รากปาล์มรากพืชนะครับ ก็ออกได้เต็มที่นะครับ ตอนนี้ก็ฉีด ให้ทางใบเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาฉีด ปรับสภาพดินนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ จบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ